คนเลาะฟ้า
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเสือสมิง ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มตัดไม้ของปางไม้แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้ว สมัยนั้นเมื่อได้พิกัดไม้ตามที่โรงเลื่อยต้องการ ต้องบุกป่าฝ่าดงกันเข้าไปในป่าลึก ที่มีอันตรายอยู่รอบด้าน กว่าจะถึงที่หมายต้นไม้ใหญ่นั่น ก็ใช้เวลาเดินทางกันถึงสองวันสามวัน รวมทั้งใช้เวลาตัดต้นไม้ด้วยก็เกือบสัปดาห์เห็นจะได้ แต่การตัดครั้งนั้นไม่ได้เข้าไปตัดเพียงแค่ต้นเดียว เพราะได้พิกัดที่ต้องตัดไม้ใกล้กันถึงสองต้น กลุ่มตัดไม้จะมีกันแปดคน จะมีหน้าที่เพียงแค่ตัดอย่างเดียว ส่วนการเคลื่อนย้ายนั้น จะใช้ช้างในการลากต้นไม้ออกไปจากป่า ทุกคนแบ่งหน้าที่กันขนสัมภาระและเครื่องไม้เครื่องมือ รวมทั้งเสบียงข้าวปลาอาหารไปพร้อม ยังไม่รวมถ้วยชามหม้อกระทะที่ต้องใช้ในการทำอาหารด้วย เป็นที่พลุงพลังมาก แต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนพวกนั้น นอกจากนั้นยังมีของใช้ส่วนตัว ทั้งเสื้อผ้ามีดพร้าและอาวุธปืน ที่เอาไว้ป้องกันตัวและล่าสัตว์ไปด้วยเพื่อเป็นเสบียง ตาพองนั้น แกยังอยู่ในช่วงที่เป็นหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนพวกนั้นด้วย ที่ตามพ่อของแกที่ทำงานในปางไม้แห่งนี้มานาน มาหัดทำงานโดยการเป็นลูกหาบและทำอาหาร การเดินทางครั้งนั้นเริ่มในเช้าของวันหนึ่ง หลังจากที่ตาพองนั้นเดินทางมาหาพ่อได้เพียงแค่วันเดียว แต่กลุ่มของพ่อนั้นพักยาวมาแล้วเกือบสิบวัน เพราะต้องรอเฒ่าแก่หาพิกัดไม้ และทำเรื่องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่เหมือนอย่างทุกครั้ง การเดินทางนั้นยากลำบากสำหรับเด็กหนุ่มไม่น้อย เพราะข้าวของที่หนักอึ้ง แถมต้องเดินเท้าขึ้นขึ้นลงลงตามเนินไปตลอดเส้นทาง เพราะเป็นผืนป่าเขาสลับซับซ้อน รอบกายนั้นมีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงชะนีลิงค่าง ที่ฟังดูแล้วก็เพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่ง คืนแรกนั้นหยุดพักกางเต็นท์กันที่ริมลำธารเล็กๆ ที่ไหลลงมาจากไหล่เขา พ่อของตาพองบอกว่าก็ยังโชคดีที่เจอน้ำ เลยได้อาบได้ชำระเหงื่อใครได้บ้าง บางครั้งที่ไม่เจอน้ำก็จะอาบเหงื่อกันไปอย่างนั้นแหละ เพราะต้องเก็บน้ำไว้ทำอาหารและกินไปด้วย จนกว่าจะได้เจอแหล่งน้ำอีกครั้ง แต่ที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็ย่อมมีอันตราย เพราะเป็นที่ที่สัตว์ต้องพากันลงมากินน้ำเช่นกัน กองไฟจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการอยู่ป่า นอกจากจะทำอาหารต้มน้ำแล้วยังช่วยป้องกันสัตว์ร้ายได้ด้วย ที่สำคัญยังช่วยให้ความอบอุ่นกับทุกคนเพราะผืนป่าในยามค่ำคืนนั้นหนาวเหน็บจนแทบจะทนไม่ไหวเลยทีเดียว ตาพองเองก็เรียนรู้และจดจำสิ่งที่พ่อบอกทุกอย่าง เพราะนั่นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่มีอาชีพนี้ ป่านั้นอันตรายรอบทิศทั้งสัตว์และโรคภัยที่ไม่สามารถไปถึงมือหมอได้ทันแน่คนสมัยก่อนจึงต้องมีความรู้เรื่องสมุนไพรกันไว้เป็นอย่างดี ไหนจะอันตรายจากการหลงป่าอีกอย่าง นั่นก็อาจทำให้ตายได้เหมือนกัน เพราะลำพังตัวคนเดียวนั้นโอกาสรอดนั้นยากมากค่ำคืนแรกของการนอนป่า ตาพองก็ได้ความรู้และประสบการณ์มากมาย และได้มีโอกาสอยู่ยามด้วยในช่วงค่ำๆรู้สึกตื่นเต้นและวังเวงจนบอกไม่ถูก ที่ต้องนั่งมองไปรอบด้านเพียงคนเดียว ขณะที่ทุกคนนั้นหลับไหลเอาแรงกันไปก่อนแล้ว แต่พ่อของแกก็แอบดูอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ละสายตาเช่นกัน โดยที่แกเองนั้นไม่ได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คืนนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หลังอาหารเช้าเสร็จก็เก็บสัมภาระแล้วรีบเดินทางกันต่อ จนมาถึงต้นไม้ที่ถูกทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนแล้วจากเจ้าหน้าที่ ในตอนบ่ายๆทุกคนก็จัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือตั้งเต็นท์ที่พักจนเสร็จ หลังข้าวปลาตกถึงท้องก็พากันพักผ่อน ตาพองก็อยู่ยามเหมือนอย่างเช่นเคย จนผ่านพ้นไปถึงยามผลัดสาม มีคนรู้สึกตัวเอาตอนสองยามกว่าๆ ก็ร้องโวกเวกบอกว่าคนที่อยู่ยามนั้นหายไป จึงพากันตื่นจนหมดเอาไฟฉายส่องหาจนทั่วก็ไม่พบ ส่งเสียงเรียกก็ไม่มีใครตอบรับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงพากันไม่ได้หลับได้นอนอีก จนรุ่งเช้าก็พากันออกตามหา ส่วนตาผองนั้นอยู่ทำอาหารกันสองคน สักพักก็ได้ยินเสียงร้องลั่น พากันวิ่งไปดูก็พบว่าคนที่หายไปนั่นกลายเป็นศพอยู่ห่างออกไปเกือบร้อยเมตรสภาพบ่งบอกว่าเป็นการกระทำของเสือ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรมากนักกับป่าสมัยนั้น แต่ที่แปลกใจคือไม่มีร่องรอยการลากเหยื่อออกมาแต่อย่างใด ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาไกลถึงนี่ได้ การเข้าป่าหรือตายสมัยนั้นเป็นเรื่องปกติ ตายแล้วก็เผา และเก็บเอาเถ้ากระดูกออกมาให้ญาติบำเพ็ญกุศลเท่านั้น ทุกคนรีบกลับมากินอาหารและเร่งรีบทำงานทันที วันนั้นเลื่อยไปได้ครึ่งต้นก็มืดค่ำ ตกกลางคืนเลยได้อยู่ยามกันผลัดละสองคน กองไฟสำคัญต้องลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ปืนติดมือกันไว้ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนที่นอน มีเพียงตาผองคนเดียวที่ไม่มีปืน ช่วงยามผลัดสองก็เป็นเรื่อง เมื่อจู่ๆคนแรกก็เดินออกจากกองไฟเข้าไปในป่า อีกคนก็ร้องห้ามว่าอย่าออกไปที่มืดเด็ดขาดก็ไม่ฟัง ยังคงเดินออกไปไม่มีท่าว่าจะหยุด เห็นท่าไม่ดีก็ร้องเรียกกันจนตื่นหมด รีบคว้าไม้คว้าปืนไฟฉายเดินตามกันวุ่น จนไปเจอกับคนที่เดินไปอย่างไม่หยุด ทั้งเรียกทั้งฉุดก็ไม่ฟัง แสงไฟนั้นก็ส่องไปเห็นคนที่เดินนำหน้าอยู่ห่างๆ จึงพากันส่องดูให้แน่ชัดว่าเป็นใครแน่ แต่เมื่อเห็นหลังก็พากันขนลุกซู่ นั่นคนที่ตายที่เพิ่งจะเผากันไปเมื่อวานช่วงสายๆ ร่างนั้นหันขวับมาด้วยสายตาที่แดงฉาน ทุกคนถึงกับผงะถอยหลังกรูด มือก็ช่วยกันลังเพื่อนไว้ไม่ให้เดินเข้าไป แต่ไม่เป็นผล เลยได้ยกปืนขึ้นยิงไปที่ร่างของผีร้ายนั่นทันที ปัง ร่างนั้นหงายหลังพึงด้วยแรงกระสุน แต่มันก็ลุกพรวดพราดขึ้นทันทีเหมือนกันพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว แต่ร่างนั้นมันเป็นเสือสมิง ไม่ใช่ร่างผี แต่ว่ามันก็ยังช้ากว่าลูกกระสุนปืน ที่แทบจะพุ่งออกไปพร้อมๆกัน และเข้าเป้าทุกนัด ร่างเสือสมิงนั่นร้องโฮกใหญ่ก่อนที่จะฟุบลงกับพื้นคำรามแทบไม่มีเสียงออกอีก และขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นเอง อยู่ห่างจากคนที่ยืนถืออยู่ไม่ถึงวา ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน และคนที่ยืนถืออยู่นั่นพอได้สติกลับมา ก็ร้องลั่นเพราะตกใจสุดขีด โชคดีที่รอดจากความตายมาได้ ครั้งนั้นนับว่าเป็นประสบการณ์ที่ตาผองไม่เคยลืมเลือนเลยจนทุกวันนี้ และถือว่าเป็นเพียงแค่ครั้งเดียว ที่อยู่ในช่วงชีวิตที่ทำงานในปางไม้แห่งนั้น
ไว้พบกันใหม่ <laughs>